สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุย Challenge กันต่อนะครับ ก็สำหรับ Challenge สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็น Challenge ที่ สาม นะครับ
まだクエストが残っているようだな。
กับด่านใหม่นะ ด่าน tier เก้านั่นเองนะครับ
やるならば徹底的にだ。
อ่ะก็สำหรับ Challenge สาม นะ มันก็จะมีกฎอยู่ที่ว่าค่า deployment point นะครับ ก็คือค่าคอร์สเนี่ย เราจะไม่เด้งโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือต้องใช้ตัวปั๊มคอร์สในการลงเพื่อเด้งคอร์สเท่านั้นเลยนะครับ คอร์สจะนิ่งอยู่กับที่นะครับ ต้องใช้ skill up เท่านั้นนะครับ อ่ะก็จะเป็นเงื่อนไขที่ยากนิดนึงนะสำหรับด่านนี้นะครับ tier เก้า พลัง สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ก็ศัตรูเยอะหน่อยนะ หกสิบเก้า เครื่องนะครับ มีเครื่องบินด้วยนะครับ อ่ะเส้นทางมันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ มาเลนกลางนะครับ เลนบนแล้วก็เลนล่างนะ มีจุดยืนอยู่ สี่ จุดนะครับ ก็ดูแล้วตัวปืน สอง ตัวแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ตัวฮิวสองตัวแล้ว แล้วที่เหลือเนี่ยไปสี่ใช่ไหม ก็ต้องเป็นตัวแท้งสองตัวนะครับ เอาไว้หยุดศัตรูนะ แท้งสองตัว เป็นหกแล้ว ที่เหลืออาจจะต้องเป็นตัวคอร์สอีกสามตัวนะครับ อ่ะ น่าจะประมาณนั้นสำหรับทีมที่เราจะส่งลงเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ มีตัวแท้งสองตัวนะครับ เป็นแคเรนขับกูเรนมาร์คทูนะครับ แล้วก็ซูซาคุสามดาวขับแลนเซลอตนะครับ แล้วก็ตัวคอร์สเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ เป็นซูซาคุสี่ดาวขับแลนเซลอตนะครับ มิลลี่นะครับขับกรอสเซตเตอร์ของโคเนเลีย เจเรเมียนะครับสามดาว แล้วก็เซซิลสามดาวนะ ตัวยิงเป็นวิเลต้ากับ คิว เอล นะครับ ตัวฮิลเป็นมิลลี่สามดาวกับเชลลี่นะ โอเค พร้อมลุยแล้วอ่ะศัตรูมาจากตรงกลางข้างบนข้างล่างนะครับ มีทั้งพื้นราบแล้วก็เครื่องบินนะ เป็นหุ่นแล้วก็เป็นเครื่องบินด้วยนะ โอเค
私のお酒が飲めないっていうの？
ส่งพี่ส้มลงมา
手を出すな。
เด้งคอร์สก่อนเลย
うん、相手の出方を見る。
ตามด้วย ซูซาคุนะครับ
クルルビスザク。
อ่ะแล้วก็เป็น
私に任せなさ
มิลลี่สองดาวนะครับ
い。次よ次。
เซซิล
大丈夫大丈夫。
แล้วก็เป็นวิเลต้านะ
全然酔ってない。
このビレッタがお相手つかまつ。
อ่ะต่อไปก็รอ skill คอร์สเด้งนะครับ
ブリタニアの力を見せてやる。
ต้องส่งตัวปืนลงอีกตัวนะ อ่ะเราก็จะส่ง
私に任せろ。
คิว เอล กับโมฮุนมอเรตลงมานะครับ
補充完了。
これが純血派の力だ。
อ่ะแล้วก็ที่ผมอยากลงฮิวนะเนี่ย เอาลงมาก่อนเลยละกันมิลลี่นะครับ ลงมาฮิว
私に任せなさ
เพราะว่าข้างบนเนี่ยต้องสู้หนักก่อนนะโอเค
い。
อันติไปก่อนเลยละกัน ไม่อยากเลือดลดเยอะ
ありがとう。助かった。
これが純血派の力だ。
เดี๋ยวต้องรอคอร์สจากพี่ส้มนิดนึง เฮ้ยมีตีมิดด้วยเหรอ
これが純血派の
どんどん行くわよ。
เดี๋ยวอันติไปก่อนละกัน
おお、
โอเคพี่ส้มมาแล้ว
やるでは。納得する。
อ่าพี่ส้มลงนะครับแล้วก็
うん、相手の出方を見る。
ผมส่งแท้งซูซาคุนะครับสามดาวมาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บเซซิลขึ้นนะครับ
少し機体を調整するわね。
เอาเป็นแคเรนมา
こ
これが純血派の力だ。
ที่เหลือต้องรอและรอคอร์สและ
これが純血派の力だ。
どんどん行くわよ。
โอเคคอร์สมาแล้วเราเก็บบิลลี่นะครับ
うんうん。ごめん、
แล้วก็ส่งเชอรี่มา
僕のことお願い。
เชอรี่ตัวฮิลนะครับ
ここは任せて。
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น formation ที่โอเคแล้วล่ะ
あと少し頑張ろう。ここは私に任せて。
จะสไลด์ไปไหนนะ ขึ้นไปโดนยิงอยู่ดี มีการสไลด์หนีด้วย
ブリタニアの力を見せてやる。
私の攻撃止められるか。
これが純血派の力だ。増援か。
อ่ะศัตรูเริ่มมากันแล้วนะ
あと少し頑張ろう。
เฮ้ยมันจะหักเลี้ยวหนีไปไหน มานี่
私も負けないから。
มีตัวหักเลี้ยวหนีไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะโดน คิว เอล ยิงนะครับ
どん。
これが純血派の力だ。
あと少し頑張ろう。
อ่าวีเลต้าอันติไปนิดนึง
大したもんね。
ここまでが限界か。
โอเค คิว เอล อันติไป
すごい、完璧だわ。
これが純血派の力だ。
あと少し頑張ろう。
ブリタニアの力を見せて。
โอ้ศัตรูเริ่มเยอะ
ここは私。
守るものが
ซูซาคุสามดาว
僕にもある。
ulti ก่อน ตาม
これが
ありがとう。
ด้วย
純血派の力だ。
ซูซาคุสี่ดาว
守るものが
ulti ต่อ
僕にもある。
แล้วก็เดี๋ยวเราให้แคเรน ulti นิดนึงดีกว่า
私も負けないから。
これが純血派の力だ。
ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขออีกตัวหนึ่ง
次に備えるぞ。
頑張ろう。
これが
นี่แหละ
時間なんてない。
やるな。
แล้วก็
僕も続く。さあ、次に備えるぞ。
รอนิดนึง คิว แอล ulti อ่าได้หลายตัวเลย ตามด้วยวีเลตต้าซะหน่อย
これが純
นี่ไงล่ะจังหวะนี้
そうだ、
少し
着実に攻めていけ。
頑張ろ
แล้วก็เชอรี่ ulti นิดนึงนะครับ
う。やればできるんだから。
ช่วยยิงช่วยยิง
おお、やるではない。
ซูซาคุ
ダメだ。
守るものが僕にもある。
大したもんね。
これが純血派の力だ。
あと
守るものが僕にもある。
すごい、完璧だわ。
ああ、
เอ้ยมีการหลุดเหรอเราไม่ยอมหรอกนะ
私に任せろ。
อ่าหันทันนะมอเรส เกือบหลุดนะเผลอพลาดไปนิดนึง
やったね。
このくらい当然だ。
อ่าต้องระวังดีๆนะเครื่องบินมาจามุดตอนจบนะครับอันนี้โชคดีที่มันเป็นมอเรสนะครับก็เลยหันมายิงทันนะ
オールハイルブリタニア。
จริงๆต้องเก็บ ulti ของวิเลต้าไว้ยิงอ่ะ <laughs> โอเคอันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับหกสิบเก้าตัวนะ เคลียร์ได้ครบหมดนะครับก็สามดาวนะครับได้เพชรไปอีกสองร้อย อ่ะเรียบร้อยนะครับก็สำหรับด่าน Challenge สาม
完璧な働きだな。
Tier เก้า นะครับ
これで全ての条件はクリアされた。
เก็บ S แล้วก็สามดาวได้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับโอ้ได้พิซซ่าใหญ่ด้วย อ่าแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็
結果は全てにおいて優先する。
กดถูกใจให้ด้วยนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะ
我らの覚悟と
ไปแล้ววันนี้
力を示せ。
สวัสดีครับ